สวัสดีครับ วันนี้จะพามารับชมพระ25 ศตวรรษนะครับ เนื้อชินมีเข็มนะครับ พิมพ์นิยม แต่ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า5เหรียญด้านหน้านี้นะครับ จะมีเหรียญเก๊อยู่ในนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าพิมพ์นี้ ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นพิมพ์นิยมนะครับ มีเข็มแล้วมีการเก๊หลายงาน เก๊มานานแล้วนะครับ และชั่วโมงนี้นะครับพระ25 ศตวรรษได้รับความนิยมมากนะครับ หลายๆท่านอาจจะสะสม เพื่อไว้ใช้บูชานะครับ ใช้พุทธคุณ หลายๆท่านอาจจะสะสมเพื่อเก็งกำไรในอนาคตนะครับ เพราะตอนนี้ก็ยังถือว่าก็ยังเก็บได้นะครับ เพื่ออนาคตจะมีมูลค่านะครับสำหรับท่านที่มีทุนนะครับ แต่สิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราเก็บ แล้วพระที่เราเก็บเป็นพระเก๊ก็เท่ากับศูนย์เปล่าเลยนะครับ วันนี้ผมเลย พยายามรัดคิวมาเลยนะครับ ที่จะข้ามเหรียญรุ่นอื่นนะครับ เพื่อมาพูดเหรียญรุ่นนี้ก่อน เพราะเหรียญรุ่นนี้กำลังเป็นที่นิยมและหลายๆท่านก็เก็บเข้าอย่างเดียว พอเห็นว่าราคาถูกก็อาจจะรีบเก็บรีบเช่าเลยนะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่างานเก๊ ออกมาเยอะมากนะครับ 25 ศตวรรษ ไม่ว่าจะเป็นเก๊ใหม่เก๊เก่า หรือใครที่มีเก๊อยู่อาจจะเอาออกมาจำหน่ายมาปล่อยเช่าโดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ วันนี้ก็อยากจะฝากสำหรับนักสะสม พี่ๆที่เพิ่งเข้ามาสะสมนะครับสำหรับพี่ๆที่สะสมนานแล้ว มองทีเดียวนี่อาจจะแยกออกเลยนะครับ ว่าเก๊แท้นะครับ อาจจะไม่ต้องส่องกล้องก็ได้ เพราะมันติดตาแล้วนะครับ เป็นธรรมชาติ แต่สำหรับพี่ๆที่ มีทุนทรัพย์ที่จะเก็บสะสมไว้ระยะยาวนะครับ ผมก็อยากจะ มาแบ่งปันความรู้นะครับ ว่าตอนนี้เก๊ออกมาเยอะมาก แล้วก็จะมาบอกวิธีดูในเหรียญเก๊นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ วิธี แยกเหรียญเก๊ออกก่อนนะครับ เพราะจริงๆเราบอกวิธีการดูเหรียญแท้มาหลายคลิปนะครับ ผมเน้นว่า ให้แยกพิมพ์ให้ได้ก่อน และเราจะมีจุดตำหนิ ในการพิจารณาเก๊แท้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้งานเก๊ก็ออกมา สู้กับงานแท้ เรื่อยๆเลยนะครับ มีหลายรูปแบบมาก วันนี้ผมมี ที่เก็บไว้เป็นองค์ครูนะครับ ไว้ดูอยู่ในนี้นะครับ ก็จะเอามาแบ่งปันความรู้ให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะแยกเหรียญเก๊ออกมาก่อนนะครับ พี่ๆบางท่านที่มีความชำนาญอาจจะแยกได้แล้ว วันนี้ผมจะแยกออกมาก่อนนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเหรียญเก๊ อันนี้เหรียญเก๊นะครับ เป็นเหรียญไม่แท้นะครับ ส่วน3เหรียญด้านบนนี้นะครับ เป็นเหรียญแท้นะครับ นี่นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่เก๊เยอะมากนะครับ เพราะเป็นพิมพ์นิยมนะครับ มีเข็ม ลักษณะนี้จะเป็นเก๊งานเก่านะครับ แล้วก็จะเน้นสภาพแบบว่าเหมือนสภาพใช้สภาพหิ้งนะครับ บางทีหน้าอาจจะเบลอบ้าง ตำหนิบางจุดอาจจะเบลอแต่สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ ก็จะพลาดโดนได้นะครับกะว่าเอาไว้ใช้นะครับสภาพอย่างนี้อาจจะปล่อยต่อยากหรือยังไงแต่ว่าเอาไว้ใช้พุทธคุณนะครับก็จะโดนเก๊ ถ้าสมมุติคนที่ชำนาญนะครับจับบ่อยๆน้ำหนัก ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่จะทำให้เรารู้ได้ว่า น้ำหนักจะผิดกันนะครับ แต่นั่นแหละครับโดยรวมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ พูดยากเลยนะครับรายละเอียดการแยก ขอเห็นทรงพิมพ์ประมาณนี้ก็ ราคาได้ก็เช่าแล้ว เนี่ยครับเป็นเก๊ อีกงานหนึ่งนะครับ จะค่อนข้างมีตำหนิครบนะครับสำหรับเหรียญนี้ตำหนิจะค่อนข้างครบนะครับเมื่อก่อนถ้าเป็นผิวอย่างนี้ผมก็จะเลี่ยงนะครับผมคิดว่าพระ หลายๆท่านนะครับก็จะสอนกันมาว่าถ้าลักษณะอย่างนี้ ผิวอย่างนี้เก๊แน่เลยไม่มีแต่ตอนนี้ก็ เป็นที่สรุปกันแล้วนะครับว่าผิวอย่างนี้คือผิวกระจกนะครับ ในยุคนี้นะครับถ้าเป็นผิวลักษณะนี้สภาพอย่างนี้ ถือว่านิยมนะครับราคาค่อนข้างสูงนะครับเป็นผิวกระจกนะครับ เนื่องจาก การเก็บรักษาดีนะครับ คงสภาพเดิมของพระไว้ได้นะครับก็จะเป็นผิวกระจกลักษณะนี้ ที่เขานิยมกันณปัจจุบันนะครับเมื่อก่อนผมจะเล่นเป็นผิวเดิมๆนะครับผิวธรรมชาติอย่างเงี้ยนะครับ จะดูง่ายแท้ดูง่ายเลย ตอนนี้เขามานิยมเป็นผิวกระจกกันนะครับ ก็จะ เป็นอีก ราคาที่อัพขึ้นเลย ก่อนอื่นนะครับเรามาดูเก๊ก่อนนะครับสำหรับเหรียญเก๊เดิมๆเลย นะครับทุกอย่างประภามณฑลนะครับชนนะครับ หัวไหล่ถ้าสังเกตดีๆก็จะ มีความแตกเหมือนเส้นเสี้ยนเส้นรากผักชีอยู่นะครับ โดยรวม ถ้าไม่มีความเข้าใจนี่ พลาดเลยนะครับแต่เราสังเกตดีๆนะครับ ให้สังเกตเส้นรัศมีนะครับที่เป็นธรรมชาติ บนผิวเหรียญนะครับ เหรียญเก๊จะถอดออกมาได้ไม่เหมือนนะครับ เนี่ยครับรัศมีกระจายทั่วเหรียญนะครับเป็นธรรมชาติ ถ้ามองด้วยตาเปล่าอย่างนี้จะไม่เห็นชัดเจนนะครับพอตีกล้องจะเห็นชัดเลยครับเนี่ยเส้นนี้ครับนี่สำคัญสำหรับ เหรียญแท้นะครับจะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ รายละเอียดจะมีความคมชัดนะครับ จุดแรกนะครับให้เราสังเกตเส้นรัศมีเส้นเสี้ยนนะครับที่ผิวเหรียญ สำหรับเหรียญนี้นะครับเหรียญเก๊ไม่มีนะครับ รัศมี ไม่มีนะครับ จะเรียบๆไปเลยต่อมานะครับ เหรียญแท้นะครับจะมีความเป็นแอ่งกระทะ นะครับสังเกตจะมีความเป็นแอ่งกระทะนะครับจะมีความเว้าเป็นแอ่งกระทะธรรมชาติเลย มีมิติ ส่วนเหรียญนี้นะครับจะตันๆนะครับ ตันๆแน่นๆบวมๆน้ำหนักนี่ก็ใช่เลย นี่นะครับ แข็งกระด้างนะครับไม่อ่อนช้อย เส้นประภามณฑลนะครับก็จะไม่คมนะครับ ตันๆ นี่นะครับ ฟันกระต่ายก็ติดไม่ชัดนะครับ แทบจะไม่เห็นเลย เพราะบางทีเหรียญสึกจริงๆนะครับฟันกระต่ายอยู่ในร่องนี้นะครับก็จะสังเกตเห็นนะครับอันนี้ไม่มีเลย มีความตันนะครับแน่น เขี้ยวอ้อมมาบริเวณนี้นะครับก็จะไม่คมชัดนะครับ นี่นะครับที่จะแกะเกินสำหรับสังคติ เกินตรงนี้นะครับก็จะไม่คมชัดนะครับ ไม่อ่อนช้อยนะครับทื่อๆไปเลย มาดูที่เหรียญแท้นะครับ นี่ครับ ปลายแหลมนะครับคมมีความคมชัดนะครับ เนี่ยครับเส้นตรงนี้ปลายหัวจะแหลมคมนะครับมีความคมชัด ถ้าเหรียญเก๊ ก็มีนะครับมีเกินออกมา แต่ก็จะ ทู่ๆนะครับไม่คมนะครับ หนึ่งจุดพิจารณานะครับ รายละเอียดด้านหน้านะครับ แน่นๆตันๆนะครับ รายละเอียดความคมชัดถ้าดูเผินๆก็ได้อยู่นะครับถ้าเจาะ ดูดีๆรายละเอียดนะครับรายละเอียดไม่ได้สรุปว่ารายละเอียดไม่ได้นะครับต่อมานะครับ เส้นเสี้ยนในยันอันนี้ไม่เห็นเลยนะครับ ของแท้นะครับถึงสึกถึงใช้นะครับเนี่ยเส้นเสี้ยน มีบ้างนะครับแต่ไม่เป็นธรรมชาติ ตรงนี้ไม่ใช่เลยนะครับเนี่ยครับของเก๊จะเป็นอย่างนี้ ด้านหลังนะครับของแท้ นี่นะครับของแท้จะเป็นลักษณะนี้จะมีด้านในชั้นหนึ่งนะครับ นี้จบเลย อันนี้ด้านในจะเรียบไปเลยนะครับจุดนี้จุดสังเกต นี่นะครับ เก๋เลย นี่ครับเก๋จะเป็นอย่างนี้เลย แบนๆเรียบๆไม่มีด้านในเลย ของเก๊นะครับอันนี้ ต่อมานะครับขอบตัดนะครับ ตัวตัด ตันเลยนะครับไม่คมนะครับ นะครับ ตันๆเลยนะครับ ของแท้นะครับ จะคมชัดนะครับเป็นสัน ชัดเลย เก๋อันนี้ยัง ดูง่ายในระดับหนึ่งนะครับเพราะจุดตำหนิ ในบางจุดก็ไม่มีนะครับอย่างเช่นฟันกระต่าย มีความบวมนะครับ อย่างนี้พอจะแยกได้ง่ายนะครับ ต่อมาเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับ ถือว่าเล่นเป็นผิวกระจกนะครับเส้นรัศมี เส้นกระแทก มีนะครับมีให้เห็นอยู่ ใบหน้าถ้าคนที่แม่นนะครับก็จะมีความเพี้ยนอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ประภามณฑลนะครับ ก็มีความคมนะแต่ไม่เฉียบนะครับ มาดูตรงขานะครับ ฟันกระต่ายโอ้ฟันกระต่ายมีนะครับ บริเวณเท้าซ้ายนะครับส้นเท้าซ้ายนะครับ มีฟันกระต่ายคมชัดเลยนะครับ มาดูเขี้ยว สังคตินะครับ ก็มีนะครับ แล้วก็มีความคมในระดับหนึ่งเลยนะครับ มาดูบริเวณ ไหล่นะครับ ถือว่าก็มีติดนะครับ เนี่ยครับรากผักชีนะครับติด จุดด้านข้างชนขอบ ก็มีนะครับ จุดตำหนิหลักๆสำหรับเก๊เหรียญนี้นะครับ ถอดติดหมดเลยนะครับ สำหรับมือใหม่นี่อันตรายนะครับแต่เรามีจุดสังเกตหลักๆนะครับว่า ถ้ามีลักษณะนี้ให้ปัดไปเป็นเก๊เลยนะครับแล้วก็แยกออกเลยก็คือตรงบริเวณนี้นะครับ ด้านซ้ายนะครับฝ่ามือด้านซ้ายนะครับ จะมีก้อนเนื้อติด ลักษณะนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ มือติดอย่างนี้นะครับอย่างนี้เก๊เลยนะครับ ดูของแท้นะครับ นี่ของแท้จะเป็นลักษณะนี้นะครับ จะไม่ติดนะครับ ไม่มีก้อนติด ถ้ามีลักษณะติดอย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ เก๊เลยนะครับ ถึงแม้ตำหนิโดยรวมนะครับ จะมีนะครับ ไม่ว่าเส้นรากผักชีบริเวณนี้นะครับ ฟันกระต่ายมีนะครับ จุดบริเวณขอบนี้มีนะครับ นิ้วโค้งเข้านะครับ งอ แต่ถ้ามีก้อนเนื้อติด ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้เก๊เลยนะครับ เรามาพลิกดูด้านหลังนะครับ หลังเรียบตึงนะครับ เส้นเสี้ยนในยันมีนะครับ นี่นะครับ ตัวข้างล่างนี้ก็มีนะครับ คือรายละเอียดโดยรวมนะครับ ทำให้เรางงได้นะครับ และถ้าเกิดราคา เรารู้สึกว่าราคาย่อมเยานะครับ เราอาจจะพลาดได้นะครับ สังเกตบริเวณนี้ครับ ตัวตัดนะครับ ไม่เรียบร้อยนะครับ รายละเอียดตัวตัดด้านล่างขอบตัด ไม่เรียบร้อยนะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดพิจารณานะครับ ถ้าเรายังส่องอยู่อีกนานนะครับ เราอาจจะพลาดได้นะครับ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยหรือจะหลุด แต่ถ้าเกิดมีเนื้อเกินบริเวณนี้นะครับ ตีเก๊เลยนะครับ เพราะว่าจะเสี่ยงนะครับ นี่นะครับ สรุปเหรียญนี้นะครับ เก๊นะครับ ให้สังเกตบริเวณนี้นะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ บริเวณข้อมือที่หลายคนก็ ใช้พิจารณานะครับ เหรียญนี้ก็มีนะครับ จะมีเส้นขีดตรงข้อมือ เหรียญนี้ถอดมาได้หมดเลยนะครับ เรามาแยกตรงจุดนี้นะครับ ถ้ามือเป็นลักษณะนี้นะครับ เกินอย่างนี้ แยกออกก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ของแท้จะไม่มีเนื้อเกินลักษณะนั้นนะครับ นี่นะครับ จะเป็นร่องไปเลย ประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นภูมิในการ แยกเก๊แท้ เบสิกก่อนนะครับ แยกบล็อก แยกพิมพ์ แยกบล็อกนะครับ แล้วก็ดูตำหนิรายละเอียดในบล็อกแต่ละบล็อกแต่ละพิมพ์นะครับ เพื่อเพิ่ม ในการพิจารณาให้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็จุดตำหนินะครับ เก๊นะครับ ขาดความคมนะครับ บวม เก๊รายละเอียดครบนะครับ แต่ตรงนี้เนื้อเกินนะครับ อันนี้ก็ตัดออกก่อนเลย โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้ เก๊ในงานอื่น หรือวิธีการดูที่เพิ่มเติมนะครับ ผมจะ นำมาเพิ่มเติมในคลิปต่อไปนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ฝากช่วยกดติดตามด้วยครับ เราจะมีข้อมูลดีๆแบบนี้มานำเสนอกันเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณมากครับ